เรียกได้ว่ากำลังเป็นที่สนใจอย่างที่สุดเลยก็ว่าได้ในตอนนี้ค่ะสำหรับข่าวของอาจารย์แมน ผู้ที่โด่งดังจากการทำพิธีลงคาถาที่กำลังโด่งดังในตอนนี้ค่ะ หลังมีคลิปที่ถูกแชร์สนั่นในโลกออนไลน์ในช่วงวันสองวันที่ผ่านมา สื่อหลายสำนักต่างพากันติดต่อสัมภาษณ์ และเพจโซเชียลเองค่ะ ก็รุมขุดประวัติอาจารย์แมนออกมากันแบบไม่หยุดเลยค่ะ ล่าสุดค่ะทางด้านรายการโหนกระแสได้เชิญอาจารย์แมนมาออกรายการค่ะ และงานนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าทำเอาทางด้านคุณหนุ่มกรรชัยนั้นถึงกับร้องอุ๊ยเลยค่ะ เมื่ออาจารย์แมนได้เขียนชื่อคนดังทั้งวงการบันเทิงและนักการเมืองที่เคยมาทำพิธีกับตนเองค่ะ และในรายการโหนกระแสค่ะทางด้านคุณหนุ่มกรรชัยนะคะ ได้เชิญอาจารย์แมนมาออกรายการค่ะ เพื่อเปิดใจถึงเรื่องประเด็นต่างๆ ที่กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในตอนนี้ โดยทางด้านอาจารย์แมนค่ะ ก็ยืนยันว่าตนเองนั้นจะไม่ปรับเปลี่ยนวิธีการอะไรใด ๆ ค่ะ แต่จะตั้งใจทำให้ดีกว่าเดิม โดยทางด้านอาจารย์แมนยังบอกอีกค่ะว่ามันเป็นศาสตร์ที่เก่าแก่และมีมานานแล้ว แค่เอาปรับมาใช้ให้เข้ากับยุคสมัยเท่านั้นค่ะ และอีกช่วงหนึ่งค่ะที่เรียกได้ว่าทำเอาฮือฮาเลยค่ะ เมื่อทางด้านอาจารย์แมนได้เปิดเผยกลางรายการค่ะว่า คนที่มาทำพิธีมีหลากหลายทุกวงการ ทั้งคนในวงการบันเทิง ดารา นักแสดง รวมถึงนักการเมืองค่ะ ซึ่งงานนี้ค่ะ ระดับคุณหนุ่มกรรชัยนะคะ ก็ไม่พลาดที่จะยื่นกระดาษไปให้ทางด้านอาจารย์แมนเขียนรายชื่อมาให้ดูค่ะ โดยอาจารย์แมนค่ะได้กล่าวว่าเป็นผู้ชายในวงการบันเทิงมาให้ทำพิธี มีทั้งนักร้อง นักแหล่ เจ้าของวงก็มีค่ะ จากนั้นอาจารย์แมนก็ยังได้เขียนชื่อนักการเมืองที่ให้ทำพิธีให้ด้วยค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ทางด้านคุณหนุ่มกรรชัยเห็นนะคะ เจ้าตัวถึงกับตกใจพร้อมกับอุทานขึ้นมาเลยค่ะ ว่าจริงเหรอ พร้อมกับทำหน้าตกใจค่ะ และทำการฉีกกระดาษทิ้งในทันทีเลยค่ะ งานนี้ค่ะ เรียกได้ว่าทำเอาผู้ชมทางบ้านนั้นถึงกับอยากรู้เลยว่าเป็นใครกันค่ะ